ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Epic ที่ใช้ eFootball Point ในการแลกนะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังนะ แต่ก็เลยแลกวินเซนโซ Iacopino มาเพราะว่าเป็นตำแหน่งกลางรุกอาจจะได้ใช้ถ้าเป็นกองหลังเนี่ย ผมว่ายาก คือถ้าเป็นกองเนี่ยกองหลังเนี่ยบอกเลยว่าหลุดกระจาย จริงๆหลุดกระจายไม่น่าแน่นนะจริงๆค่าพลังเวลตันแค่85เนี่ยไม่น่าแน่นนะครับผมหลุดกระจายแต่ถ้าเป็นกลางรุกเนี่ยมันยังพอแบบจ่ายบอลเทพๆได้แต่ถ้าเป็นกองหลังเนี่ยผมว่าไม่ไหว นะเจอกระชากทีเดียวหายนะครับผมหลังรั่วแน่นอน แต่กลางรุกเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่นะครับผมวินเซนโซนะครับผม Iacopino ฮะมา83บูได้85นะครับผมเป็น epic ที่ ไม่อยากพูด epic เลย แต่ว่าคือ epic นะแต่เป็น2ดาวที่แบบโอ้ สไตล์ก็จะเป็นพวกที่วิ่งขึ้น หน้ากรอบเขตโทษได้ดีนะหาช่องดีพวกนี้อาจจะมียิงด้วยเนี่ยนะครับผม stat ทางกันลูก72บอล control 83เลี้ยงบอล88และประกบตัว81ส่งสั้น80เปิดบอล73ครองบอลอ่ะใช้ได้อยู่นะส่งสั้นก็โอเคอยู่แต่อย่างอื่นน่ะ นะดูตั้งแต่70ความโค้ง75จบสกอร์เท่าไหร่จบสกอร์65น้อยมาก นะ speed 73 speed ต้น82พลังการยิง71นะ balance 77 stamina 73ก็ ไหวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน epic นะครับผมนะ epic ฟรีนะ skill แต่ skill เยอะจริงนะฮะ skill นะครับผม cut behind turn นะมี sole control มียิงติดไซก้อยยิงลูกพุ่งนะมียิงไกลยิงไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่งแล้วก็เรียกฟาวล์นะครับผมมี skill ยิงไกลนะแต่ไม่คมนะ มันก็ เอฟเล่นยากอยู่แหละนะครับผมนี่จับลงแบบ ทีมแบบชุดใหญ่อะที่ไม่ใช่แบบ ดาวสองดาวอะไรเงี้ยคือจัดลงแบบทีมหลักนะครับผมว่าจะ work หรือเปล่า epic นะครับผม epic ฟรี ผมก็เลยมองว่า ถ้าเป็นกลางรุกเนี่ยน่าจะเล่นได้อยู่ นะน่าจะเล่นได้ถ้าเป็นกองหลังกับแบ็คขวาเนี่ย ยากผมว่ายากนะผมว่ายากแต่กลางรุกเนี่ยอาจจะไม่ต้องวิ่งเยอะแค่แบบจ่ายบอลเทพๆพอแค่นั้นพอนะครับผมมาจับลงสนามดีกว่านะครับผมนะวินเซนโซ Iacopino ไปลุยโอ เคผมมา
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
เกมแรกสำหรับวิน เซนโซ Iacopino
As you can see, there's been a terrific atmosphere here.
นะครับผม epic นะ
There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions,
epic คนนี้ มาจะ work หรือเปล่าไม่รู้เหมือน กัน นะครับผมจะ work หรือเปล่าไม่รู้
conditions which are certainly
แต่ก็น่าจะเล่นได้อาจจะไม่ได้ดี
playing their part in creating a glorious ambience.
มากแต่ ว่ามันเล่นได้นะครับผม เล่นได้ เล่น ได้นะมา
Quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people
ที่วินเซนโซครับผม ฝาก ถือว่าจ่ายบอลค่อนข้าง ดียกมาอย่าง
gathering to get through the gates, but
นี้ไม่ถึงนะครับผมเริ่มผ่านแล้วผมมาที่ไกร เบเจซุสมาที่วินเซน
crosses coming off in quick succession here.
โซ ไม่จับบอลว่ะ ไม่จับบอลปั๊บเป้ดักได้มาที่วินเซนโซลูกนี้เปิดเจซุสโอ้โหจะเล่นท่ายากซะแล้ว
In here.
มาวินเซนโซลองยิงด้วยซ้ายเฮ้ย ยังไงครับผมโอ้โหลูกนี้ยิงด้วยซ้ายนะฮะเข้าเลยโอ้โหวินเซนโซ นะครับผมลาโคปิโน่นะครับผมได้ประตูเฉย
Very much that this was in the script.
เอาวะเนี่ยมันได้อยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่นะครับผมไม่แย่และมียิงได้ด้วยนะ นะมาที่วินเซนโซครับผมฝาก
What is it though
รอแทงลูกนี้
Well, for me,
ไม่น่าไหวนะครับผม
that everyone
ไม่น่าไหวเอ้ย
to show for the ball.
นะ
You can't
มีพลังแฝงเยอะเหมือนกันนะพวก epic เนี่ยคือมันจะมีค่าพลังที่แบบเราคาดไม่ถึงมาอะไรเงี้ยแต่ไปเล่นมาไม่ดีเฉยวินเซนโซครับผมแทงไปเลยลูกนี้จ่ายสวยๆนะครับผมคือจ่ายบอลมันดีอยู่นะจ่ายบอลกับครองบอลค่อนข้างดีขอยิงเลยติดบล็อกวินเซนโซซ้ายขวาโอ้โหมีเซฟ คือมันถนัดเท้าขวาหรือเท้าซ้ายแต่ที่ยิงได้คือเท้าซ้ายนะ ซ้ายและเข้าแบบโอ้โหพุ่งแรงๆเลยครับผมนะฮะพุ่งแรงๆคือมันตัวที่อ้าวจุดโทษเหรอ นะมา ไหนๆก็รีวิววินเซนโซแล้วนะครับผมมา ลาโคปิโนมายิงเองเลยฮะ วินเซนโซลาโคปิโนไปฝั่งนี้ละกันนะครับผม เรียบร้อยดีครับอย่างนี้ เรียบร้อยดีครับโอ้โห คือเอาจริงนะ ถามว่า ค่าพลังมันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะแต่เวลาจับลงเล่นจริงๆเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีพลังแฝงอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า มันไม่เหมือนตัว feature นะครับผมพวก epic อะมันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับมา จ่ายบอลก็สวย นะขึ้นหน้าดี หลายๆอย่างคือดีเลยนะ มาครับผมวินเซนโซ วิ่งมาอย่างนี้ เนี่ยช้าอาจจะช้าตรงนี้นะฮะ ปะเป๊ะครับผมมาที่ลาโคปิโนจ่ายลูกนี้ไปแล้วนะฮะ มา ไม่ไหวพลิก มาที่ ลาโคปิโน จะพลิกเข้าซ้ายเพื่อยิงไม่ได้ครับผมเฮ้ยว่ามันใช้งานได้ดีเลยนะ นะ แลมพาร์ดนะเจซุสพลิก แทงลูกนี้โอ้ไม่ถึง ไม่วิ่งเลยแหละ โอเคจบเกมครึ่งแรกสำหรับวินเซนโซลาโคปิโนนะผมว่ามันดีนะ คือมันดูเหมือนไม่ได้โหดอะไรนะแต่พอจับลงสนามแล้วเนี่ยรู้สึกว่าพลังแฝงมันเริ่มมานะครับผมรู้สึกว่าพลังแฝงมันเริ่มมาเรื่องของการยิงทั้งที่ยิงมันน้อยมากนะแต่ลูกยิงลูกแรกที่ยิงได้คือบอลพุ่งแรงเลยนะครับผมมาที่ซองมินนะผมสั้นๆนะเตโอมาที่เลมพาร์ดฮะมาที่ซอนฮึงมิน มาที่เตโอไปเลมพาร์ด มีใครอยู่ไหมอยู่ไหนกันหมด อยู่ไหนกันหมดนะฮะ มาที่ วินเซนโซครับผมฝากคืนมาอย่างนี้รอเพื่อนจ่ายมา คืนมาลองยิงด้วยควายที ติดใจ จังหวะยิงแถว2นะครับผมคือมันยิงพุ่งดีนะ มาที่ วินเซนโซครับผมลูกนี้ช้าไปแล้ว ยังได้อยู่ วินเซนโซ แทงไปเลยไม่ถึงลูกนี้นะ วินเซนโซให้แลมพาร์ดคืนวินเซนโซ ดึงพลิกเข้าในลองยิงปั่นโอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียวผมว่ามันโอเคอยู่นะอาจจะไม่ได้โหด ขนาดพวกแบบ9899นะแต่ผมว่ามันใช้งานได้ดีเลยนะวินเซนโซและมีพลังแฝงด้วยไอ้พวกนี้นะมา เกมเริ่ม มาที่วินเซนโซครับผมจ่ายให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้รอคืนยิงโอ้ยไม่คมแต่ซ้ำอีกทีเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห แต่วิ่งขึ้นดีมากเลยว่ะนะฮะมา โคตรเจียมว่ะ เล่นไปเล่นมาแม่งเจียมเฉยเลยวินเซนโซนะครับผมลาโคบิโนนะ โอเคเกมแรกจบไปไม่จบหรอกกดออก นะครับผมก็ ถือว่าโอเคเลยนะเล่นได้ดีเลยนะอาจจะไม่ได้ดีถ้าพูดที่แบบ แทงบอลทะลุช่องโหดๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมแต่ จังหวะเกมรุกเนี่ยคือผมว่ามันดีเลยอะคือมันเล่นได้เลยอะนะครับผมเล่นดีเลยแหละนะสำหรับวินเซนโซ ลาโคบิโนนะครับผมไปต่อเกมที่2กันนะฮะไปโอเคผมมาเกมที่2สำหรับวินเซนโซลาโคบิโนนะครับผมเกมแรกทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะถึงก็พอจะไม่เยอะแต่พอลงสนามรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นได้นะก็ตำแหน่งกลางรุกแต่พวกกองหลังผมไม่รู้นะเพราะว่า มันน่าจะยากแหละกองหลังน่าจะเล่นยากเพราะว่ากองหน้าตัวเนี่ยมันโหดชิบหายนะเจอกองหลังก็น่าจะไม่ไหวนะครับผมมาวินเซนโซได้บอลถึงก่อนไหมไม่ถึงนะฮะ
Levels are rising.
แหลมผ่านะผมมาที่วินเซนโซมีคนวิ่งแทงค่อนข้างเบานะ
Amongst the
จ่ายเอาข้างไปฝั่งนู้นดีกว่าปะเป้ครับผมสวยๆมา
have a very special
พลิกรอแทงลูกนี้เปิดซอนขึ้นมงโอ้โหเปิดสวยด้วยนะ อันนี้ครับผมคือเปิดเป๊ะนะแต่คนมงอาจจะไม่เข้านะครับผมก็เนี่ยมันทำเกมรุกมาดีมากเลยนะ ครับผม มาแล้วสไตล์มันอ่ะมันสไตล์ที่แบบพวกที่วิ่งขึ้นในกรอบเขตโทษได้ค่อนข้างดีเลยนะสไตล์เนี้ยมาวินเซนโซมาอีกแล้ว มาที่เอ็มบัปเป้ก่อนคืน จ่ายไม่ได้ก็คืนวินเซนโซครับผมฝากเจซุสไม่ถึงอะมาที่วินเซนโซไปให้เจซุสแต่จ่ายค่อนข้างเบานะ จ่ายบอลค่อนข้างเบานะวินเซนโซครับผม แทงไปเลยละกัน นะเจาะยากจริงวินเซนโซอีกที มาเต็มข้อไปดิโอ้โหแรงมากนะครับผม เต็มข้อแรงมากมาที่วินเซนโซมีคนวิ่งเอ็มบัปเป้วิ่งแล้ว ไม่ไหวลูกนี้
Look. Ah, he made it look a bit predictable.
วินเซนโซครับ ผม เทมาที่เจซุส เอ็มบัปเป้เอ้ยชัวเมนี่เรียบร้อยไปดีโอ้โห
He scored!
นึกว่าเอ็มบัปเป้อยู่ฝั่งนี้เป็นชัวเมนี่ครับผมเฮ้ยมันจ่ายบอลดีเลยนะ
Trice!
นะเอา ดิ
Well, going behind simply triggered a collective determination to hit
นะครับผมวินเซน โซ ลาโคบิโน่ นะถึง overall มันจะน้อยผมว่ามัน
and they merit nothing less.
พลังแฝงอะผมว่านะพลังแฝงล้วนๆ นะครับผมเอาปั๊มบอลมาได้ด้วย
Yeah, the touch an example.
ไปปั๊มบอลมาได้ด้วยนะ
And that has added a whole new complexion to the game.
เอ็มบัปเป้ครับผมวินเซนโซ วิ่งอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนแต่จะจ่ายยังไงนะครับผม
I think the coach will really be annoyed with that.
วินเซนโซฝากเจซุส
Irritated at that. Oh, it's promising build-up, this.
เปิดไปนู่นเลยละ กันไม่น่าทัน
Really nice passing. Played out towards the right wing.
โอเคจบเกมครึ่งแรกครับผมก็มีจังหวะจ่ายบอลสวยๆ
First 45 minutes are up.
นะครับผม
What it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
นะ ผมว่ามันเล่นได้โอ เคมากๆเลยนะ วินเซน โซ นะครับ ผม AI ก็ดีนะไม่ได้แบบมั่วนะ
How do you look back on the first 45 minutes?
อาจจะแบบแค่แบบยังไงล่ะ
Yeah, I think they'll be happy with that scoreline.
มันก็เหมือน กลางรุกทั่วไปเลยนะ
I just hope the second half is as good as the first.
overall ไม่เกี่ยว
It's been pulsating stuff.
ผมว่านะ มันใช้งานจนแบบ เฮ้ยมันค่าพลังมัน
So both teams heading off for the break. An interesting game has brewed up here,
คือมันไม่ได้ เยอะแต่เล่นแล้วรู้สึกว่า มันโอ เคนะครับผมยกมาฝั่งนี้วินเซนโซโอ้หลุด
looking perhaps for through.
แล้วขอจ่ายแล้วกันยิงเรียบร้อยไปดีนะครับผม จะลากไปยิงเองกลัวไม่ไหวเพราะว่ามันก็ค่อนข้างช้านะ เห็นไหมจังหวะสวนกลับเนี่ยโอ้โห
As simple as you like, the outcome utterly inevitable.
วินเซนโซเป็น ตัวหนึ่งที่แบบวิ่งขึ้นมาก่อนเลยเพราะว่าตามสไตล์ คือวิ่งขึ้นกรอบเขตโทษ
Well, his appreciation of space then was absolutely exceptional.
นะสำหรับวินเซนโซ โอ้โห
A moving genius.
ได้การนะครับผมได้การน่าจะหลุดไปแล้วด้วยนะผมว่า โอ้โหเป็น2เกมที่วินเซนโซคือโคตรเด่น นะครับผมโคตรเด่นนะแล้วแบบ คือถ้าไม่บอก overall คือไม่รู้นะครับว่า83แต่พอลงเล่นสนามลงสนามแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีเลยนะมันสามารถลงทีมชุดหลักได้เลยอ่ะนะครับผมอาจจะเป็นว่าพลังแฝงของ Epic หรือเปล่า นะมันเลยดูแบบเชี่ยอะไรๆก็ดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะขนาดยิงยังดีอ่ะจ่ายก็ดีจังหวะสวนกลับก็ทำได้ดีนะวินเซนโซโอ้โหได้การ ก็จะประมาณนี้นะผมว่าผ่านเลยนะน่าจะ Epic ของฟรีนะ Epic ของฟรี2ดาวก็จริงอาจจะดูแบบ no name ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับผมไม่ค่อยมีคนเล่นแต่พอเล่นแล้วมาเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช้งานได้นะ มันใช้งานได้มันไม่เหมือนพวกที่แบบ มันไม่เหมือนพวก standard อะเอาง่ายๆถ้าเป็น standard และค่าพลังแค่เนี้ยผมว่าเล่นไม่ออกหรอกแต่นี่มันเป็น Epic อาจจะเป็นว่าพลังแฝงนะ skill เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคประมาณนี้ถือว่าผ่านเลยสำหรับวินเซนโซนะใช้งานได้ดีเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.